รู้แต่หุ่นดีนะเนื้อเนื้อตัวแน่นมากเลยอ่ะนานๆนานๆเห็นทีแล้วเนี่ย
เขาชอบว่ายน้ำมากเลย
เอ๊ะแล้วเป็นไรอะคออะ
โดนน้องมาแล้วก็แบบ
วันนี้เราจะไปดูน้องหมาสองตัวนะครับเป็นลูก Border Collie กับลูกบีเกิลนะครับไปดูกันว่าความแสบที่อยู่กันไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะว่าเกิดจากตัวน้องหมาเองหรือเกิดจากจังหวะ จริงๆแล้วบีเกิลต้องทรงนี้แต่เราชอบมีภาพจำว่าต้องอ้วนๆเป็นถังแก๊ส
ใช่ใช่ พอดีคือทุกทีก็ตัว
ตัวดูจากทรงแล้วไม่ธรรมดาเธอ
คือแบบพี่มีตู้
ดูจริงจังไหม
สู้สู้ ไม่ไม่รู้ว่าจริงจังหรือเปล่าอะ
จริงจัง เห็นไหมเห็นไหม
พี่มันโซนา
ไม่
ใช่คือ
ไม่
คือของน้องอ่ะ
อันนี้ผมแนะนำนะคุณเจ้าของวางที่เดิม ผมจะสอนเรื่องจังหวะอ่ะอันนี้เป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนแล้วก็ผิดเล็กน้อยสมมติเขาจะเอาอันนู้นใช่ปะแล้วเราต้องการจะบอกเขาว่าไม่อ่ะเราต้องห้ามขยับออกไม่งั้นความหมายไม่ชัดเจนว่าเราห้าม
อืม
ไม่ไม่
เล่น เนี่ยสมมติไม่เสร็จปุ๊บคุณตั้งที่เดิม
ฟัง
อย่ายกหนี ใช้วิธีเซ้าซี้แต่คุณลองเอาหลังมือผลักหน้ามันออก
ไม่
เอ้ยออกมาฝั่งนี้ดิ
อ๋อ
นี่สิ
อ๋อ
ไม่
เออเออทีเดียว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  เซ้าซี้คือเราแสดงความชัดเจนครับว่าถ้าเราไม่เราต้องมี action อย่าถ้าเราไม่แล้วเราไม่ทำอะไรเลยครับน้องหมาไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้โดน ยึดแขน
What you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือนครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกาแต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทยรับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับสุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่
คุณสังเกตนะคุณผลักหนึ่งทีพอมันจำไว้สุดในโลกปุ๊บมันจะเริ่มเรียนรู้แล้วว่าไม่ไม่ได้และเช็ดมืออันนั้นนะครับที่ผมไม่ให้ถือออกมาเพราะคุณต้องการสื่อสารว่าถ้าคุณวางตรงไหนของอะไรที่วางตรงนั้นนะครับห้ามเล่นถูกปะผมอาจจะสอนให้เจ้าของครับรู้จังหวะรู้จังหวะมาสองตัวแต่ละตัวเนี่ยจังหวะจะไม่เท่ากันด้วยนะจังหวะหูครับมันจะบ่งบอกว่าวินาทีเนี้ยเราได้แต้มไม่ได้แต้ม
ไม่ทำ คิดจะตีก็ตีเลยนอนนอนอยู่มองหน้าแล้วใส่เลย
ง่ำคนเริ่มอ่ะน้อง
น้องใช่ครับ
แต่พอน้องเล่นแรงเกินไปพี่มันก็เอา
ใช่แต่ที่
ใช่
Good attention การกระทำที่ดีให้ราคาวิธีของผมก็จะต่างอีกเหมือนกันผมจะไม่เน้นแก้ไขแต่ผมจะเน้นดักทางคุณเดินไปนะเอาสีขาวออกจากปาก ออกก่อนแล้วคุณบอกขอออกก่อนนะ
ขอ
เอาออกเลยแล้วก็คุณลึกเลยถูกแล้วคุณก็หาที่ทิ้งเลยอ่ะอันนี้คือเหตุการณ์ที่ผมกำลังบอกเหตุการณ์อะไรก็ตามถ้ามันใช่ครับรอให้มันเกิดขึ้นแล้วคุณค่อยใส่คำฝึกเดินใส่สายจูงแบบวิธีผมเลยแบบท่าเดียวกันเลยใช่ไหม
ใช่ใช่น้องหมาต้องติดนะจะมี
โอเคงั้นเข้าใจแล้วแต่ว่าคราวนี้เวลาที่น้องหมาแนบอะครับมันขึ้นอยู่กับเบอร์นิสัยเขาหมาแต่ละตัวเนี่ยจะมีหนึ่งถึงสิบคำว่าหนึ่งก็คือหัวอ่อนมาก
อ่ะ
ดุก็ฟังครับเกินเบอร์ห้าขึ้นมาคือพูดแล้วหยุดแต่ยังทำวนลูปแต่ถ้าตัวไหนก็ตามที่ยิ่งดุมันยิ่งสนุกเกินขึ้นมาเป็นแปด เก้า สิบ แปด เก้า สิบเนี่ยคือความผู้นำสูง
แบบเล่นไปเล่นไปสักพักก็จะมีเสียง
ก็เอาเลย
น้องแม่งขี้ข่มครับ แล้วเวลาเห็นงี้เราทำไงอ่ะเราก็ไม่ได้ห้ามอะไรจนกว่ามัน
อ่ะ
จะมีเสียง
จน
ดูมีเสียง
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
อ่ะ
แต่ถ้าดุนี่คืออะไรมันต้องแบบขึ้นมาตั้งตั้งตั้งการ์ดกันเงี้ยเหรอ
น้องนี่นี่คือ ก็คือเสียงมาแล้วก็หน้าออกเลยมันถึงค่อยค่อยเข้าไปห้ามนะ
ขู่อย่างเงี้ยค่ะ
อันเนี้ยเป็นวิธีการเล่นของน้องหมาใช่นึกถึงสภาพตอนที่เราเป็นเด็กอะ เด็กเล่นแรงกับเด็กไม่เล่นไม่แรงอะ
ค่ะ
ผมไม่ได้บอกว่าเขาเล่นกันไม่ดี แต่ถ้าสมมติว่าเขาโตขึ้นมาแล้วเขาติดนิสัยอะเขาจะทำแรงขึ้น
ก็เล่น อื
อ่าถ้าพูดเป็นผมอีกเหมือนกันเราสามารถวางกฎกติกาได้ว่าถ้าแบบนี้เราเราไม่ชอบเลย
อืม
เราห้ามทันทีเพื่อให้เขาคิดแล้วแยกให้ได้ว่าแล้วอะไรที่แม่อนุญาตให้เล่นอย่างเช่นนอนเฉยๆเดินดมกันเดินกันดีๆจริงๆนะลองสังเกตนะลองสังเกตเอาเอาเจ้าลูบี้ก่อนลูบี้เวลามันกัดมันเล่นอ่ะสังเกตนะภาษาร่างกายมันนะมันงับขางับคอเห็นงับ
อืม
ใช่ครับแล้วพอ
คอปะ งับคอแสดงว่ามันจะเอาชนะพี่มันนะ
อืม
อืม
ถ้าไม่มีการงับคอผมยังถือว่าแค่เล่นอาจจะเล่นแรงแต่สังเกตว่าที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่านอกจากงูลูบี้จะระงับขาแล้วครับมันงับคอเห็นปะเห็นปะเห็นปะเห็นคอไหม
ครับ
นี่คือแม่งแกล้งพี่นะแต่พี่แม่งไม่สู้ คุณเห็นโลบี้ลูบี้เล่นงับคอกันคุณห้ามเลย มันเป็นบ่งบอกว่าสถานการณ์คือมันจะเอาพี่มันอะเนี่ยเนี่ย
อืม ไม่
อ่ะแล้วผมสังเกตแล้วสังเกตแล้วอ่ะผมผมเอาที่ผมเห็นเพิ่มนะ ตอนที่เราไม่เข้าไปยุ่ง จาว่ายอม ลูบี้ นั่ง นั่ง นั่งเห็นตาเหลือกใส่ผมไหมไม่ แสดงว่าเขาจำได้ว่าเขาโดนฝึกอะไรมา แต่เขาแค่เช็คดูว่าผมอะสั่งเป็นไหมเอาจริงขนาดไหนอันนี้เขาสอนให้ฉกไหมนะตัวนี้ขนาด
ฉกฉกแต่ว่าเขาบอกว่าเขาฉกฉกไหมว่าไม่มีผลอ่ะตอนนั้นเขาบอกกัน
ใช่
คือคือคือเราฉกไม่มีผลถูก
ตอนนั้นคือ
ใช่
ไหม
ใช่ครูครูก็บอกก็บอกกันเอ้ยไม่ฉกมันก็ไม่มีผลเพราะว่าตอนนั้นคือแบบ เขาโซนมากอ่ะ
อ่า
<laughs> วัยกำลังซนอย่างเงี้ย
ไม่โซนอะฉกมาก็แบบทำต่อแล้วพะนะ
น้องน้องเขาอะครับจำไว้นะ อะ น้องตัวน้องอะถ้าถ้าใส่จังหวะเป็นอะ ฝึกง่ายมากเลยนะ
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่จะต้องสู้กับมันคือความความซนซนจังหวะแรกของมันอะต้องไวต้องทันอะเนี่ย
โซน
เขาไปกัดไอ้ตรงเนี้ยผมอัพทีเดียวอะเลิกคุณเห็นจังหวะที่เขาสงบปะ
ครับ
คนเดียวนะผมขอตัวแทน เรียกชื่อคู่แล้วคุณชมเสียงสูงให้ผมทีหนึ่งเอาเลย
รูบี้
มัน
เก่งมาก
อ่ะนู่นด้วย
แต่ว่า เก่งมาก
ทิ้งช่วงจังหวะครับผมขอเป็นจังหวะหนึ่งและสองอย่าทิ้งนานสมมติเรียกชื่อลูบี้เก่งมากเจ้าว่าเก่งมากอย่างนี้ต่อเลยเนี่ยเลี้ยงน้องหมาเราจะเข้าใจว่าผิดเราต้องแก้ไข
อืม
แต่ถ้าเป็นวิธีผมอะดักทางฝึกชมให้เป็นนิสัยเนาะ อ่ะลองชมทั้งคู่อีกทีหนึ่งตอนที่เขาสงบเนี้ยเราดู
แต่ว่าเก่งมากรูบี้เก่งมาก
หน้าเหมือนกล้องมอนิเตอร์ครับยกข้างหน้า ลูกฝูงมองจากฝูง ดูภาษาร่างกายด้วยไม่งั้นเราอาจจะหลงทางหูไม่สังเกตตาเราก็จะรู้สึกว่าจริงๆเราได้แต้มหรือเขาได้แต้ม อันนี้คือที่ประจำเหรอแล้วเราโอเคกับตรงนี้ไหมถามกันถามกันดู
บางทีผมนอนตรงเนี้ยตรงนี้ก็จะมานอนกับผมแบบตรงนี้
อ๋อ ไอตัวไอตัวนี้นอนแต่ตัวนี้ไปนอนนู่นเหรอ
ใช่ไอเหมือนเป็นนอนหลบมุมอ่ะ
ใช่ค่ะ นอนแยก
ลองเรียกเจ้าเนี่ย มาหาหน่อยครับ
รูบี้มาเร็ว มาเร็วมานี่เร็ว
พอถึงตัวปุ๊บให้คุณชมเก่งมาก
เก่งมาก
แค่นี้บุกมา ถูกการกระทำที่ดีให้ราคาต่อให้ดูเล็กน้อยดูไม่มีอะไร ชมไปเถอะ
อืม
แล้วก็ชมทุกครั้ง เนี่ยเนี่ยเอา contact มาแล้วเห็นไหม ต้องชี้นำอ่ะ คือผมเข้าใจนะ รักแล้วก็กฎกติกาเนี่ยหลวม คือถ้าไม่ผิดเอาไม่ว่า
ใช่ ใช่
คราวเนี้ยไอ้พวกเนี้ยพอมันไม่มีหน้าที่หรือ duty อ่ะ มันจะเริ่ม create กิจกรรมของมันเอง คุณชอบให้เขาอยู่เป็นกรุ๊ปเป็นก้อน เห็นมันเดินผ่านจากกลุ่มปุ๊บคุณสั่งมันเลย โยนหน้าที่มันมานี่ เดินหนีมานี่
ครับ
อย่าไปคิดว่าเฮ้ยเธอไปเรียกมันบ่อยเดี๋ยวมันเครียด อย่า มันไม่มีคำว่าเครียดครับ แต่มันจะเครียดก็ต่อเมื่อเราปล่อยอิสระมาก แล้วอยู่ๆเราไปห้าม เนี่ยคุณต้องโยนหน้าที่มันปะพอมันโยนหน้าที่ปุ๊บมันรู้สึกมีความสุข สุนัขพวกนี้มันเป็นสุนัขกรุ๊ปหนึ่งซึ่งมันคนละเบอร์ด้วย อันนี้กรุ๊ปหนึ่งอันนี้อีกกรุ๊ปหนึ่งคราวนี้เวลาหมากรุ๊ปหนึ่งครับ Corgi Australian Shepherd Border Collie German Shepherd อะไรที่อยู่ในกรุ๊ปหนึ่งทั้งหมดอ่ะคุณต้องทำให้มันมีหน้าที่ เลี้ยงปล่อยๆไม่ได้ พอมันมีหน้าที่ปุ๊บมันเตลิดอ่ะจิตมันจะว้าวุ่นอ่ะจิตว้าวุ่นคืออะไร สมมติสมมตินะมันไม่มีหน้าที่มันอยู่กับคุณชิลมาก แต่พอมันเริ่มโตด้วยอายุเรียกเขาสิเรียกกลับเลย
ลูบี้มาเร็วลูบี้มามานี่มาเร็วเร็วเร็ว
ถึงแล้วชม
เก่งมาก
ถูก นี่คือสิ่งที่คุณต้องทำถ้าคุณปล่อยคุณไม่รู้จังหวะของการควบคุมกรุ๊ปหนึ่งอ่ะคุณปล่อยแบบอ่านอนได้ก็ได้ วันนี้แม่ไม่ว่าอะไรพ่อไม่ว่าอะไร มันจะเริ่มมีทางออกว่าอ๋อนอนตรงนั้นก็ได้นี่หว่าใช่อาจจะจับลูบหัวสักสองที หนึ่งสองอ่า ถ้าดูเวลามาครับ แล้วดูเหมือนกับแบบเหมือนหมาแบบไม่เต็มใจอ่ะรู้สึกไม่คุ้มอ่ะ นอกจากเสียงแล้วก็ touching มันหน่อย มีคนเลี้ยงหมาไม่เป็นไหมไม่มี มีแต่น้องหมามันยากเกินเบอร์กับไลฟ์สไตล์เราจังหวะที่สำคัญคือจังหวะหนึ่ง สอง สามน้องหมาตอบสี่นะครับ silent command คำสั่งไร้เสียงและหย่อนจัดท่าเฉยๆ นั่งหมอบลด defense จังหวะหนึ่งคือเอา silent command พอคำสั่งไร้ เริ่มตรงไหนกลับมาตรงนั้น silent command eye contact นั่งหมอบลด defense นับห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเรียกชื่อชมจับตัวเก่งมาก แค่นี้ คอย เก่งมากลูก คอย eye contact เก่งมากลูก คอย อันนี้จะเรื่องเรื่องคอยนะครับกับสติด้วย เก่งมากลูก คอยจำที่ผมบอกไว้ไหมยกหน้ามองอะ เก่งมากลูก คอย เก่งมาก คอย อ๋อแสดงว่าคุณลองทำมาบ้างแล้วแต่คุณใช้ไม่เป็นแล้วทำไงต่อ เก่งมาก คอย อ๋ออย่างนี้ง่ายแล้ว เก่งมาก คอย ลูกพี่มา Good job คุณเบลมา
โอ้
ประเด็นคือถ้าคุณสองคนไม่ทำหมายถึงว่าคุณเบลไม่ทำปล่อยพ่อจัดการ เขาจะมองคุณเบลอ่ะอาจจะเป็นอันดับสี่ ท้ายรักส่วนรักเคารพส่วนเคารพอ่าทำไมต้องให้คุณเบลทำอยากให้คุณเบลแสดงตัว
ค่ะ
ว่าฉันก็ควบคุมเธอได้
ถึงตาคุณเจ้าของต้องเรียนนะครับ สอนแสดงตัวและชี้นำน้องหมาของตัวเองนะครับ เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ
ลองลองนะครับกระถิบมานิดนึงอ่าใช่ใช่แล้วเดินเลยแล้วเดินกลับมาถูก หยุดตรงประมาณขอบตู้นะครับน้องหมาอยู่ซ้ายมือนะ ถูกแล้วหย่อน นั่งหมอบด้วยเฟนนับห้าในใจหนึ่งสองสามสี่ห้าเรียกชื่อชมแล้วลูบหัว
ลูบี้เก่งมาก
หนึ่งสองสอง เห็นหูไหมหลังกะโหลกเลย ชมไป เอาเลย ถึงตัวแล้วชม
เก่งมาก
ถึงตัวพี่บีเกิลนะครับ เคยเรียนมาแล้วหนึ่งโรงเรียนหนึ่งเดือนนะครับ เดี๋ยวเราต้องสอนเจ้าของให้ทำให้เป็นด้วยนะครับ เพราะว่าน้องมาจะจำสิ่งที่เขาเรียนมานะครับ โรงเรียนไหนสอนอย่างไรก็ขอให้เจ้าของบอกได้นะครับ ผมจะจินตนาการภาพตามครับว่าทบทวนแบบไหนนะครับ
เรียนเขาเป็นแหละ แต่ผมไม่ต้องการ obedience ผมต้องการนิสัยนะครับ การยอมรับเนาะ อันนี้สังเกตนะ ผมสังเกตแล้วนะ ถ้าผมอะไม่ใช่พวกคุณอะมันดื้อตาใสอะ อันนี้อย่างที่บอกคือผมต้องการแค่ silent command หันทางไหนผมไม่ได้ซีเรียส ถ้าเป็น obedience น่ะเขาต้องหันทางเดียวกันจัดท่า จังหวะสองคือเหมือนกับตะกี้นะครับเดิน เวลาเดินเนี่ยก็เดินปกติ แต่นี่มันมีอาการ challenge ในการเดินเลยนะพุ่งๆเนาะใช่ไหม
แต่เขาลากคอเขามีลาก
เขามีคำสั่งชิดให้ไหมเนี่ยตอนไปเรียนมาเนี่ย
ไม่ไม่น่ามีไม่มี
ไม่มีไม่ได้สอนใช้หรอ
ไม่ไม่ได้
ชิดอย่างนี้มีปะ
ไม่มี
ชิด
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีอ้าวถ้าสมมติว่าผมยืนรอครับ แล้วมันมีแบบสามนาทีห้านาที แล้วเขาไม่นั่งไม่หมอบเองครับ แสดงว่าโลกการป้องกันธรรมชาติไม่มี เหมือนจะ เหมือนจะง่ายเนาะ แต่พอจับเขาจริงๆ
แต่ว่ายาก
ไม่เออ
ยาก
ยาก
มันดื้อดื้อเงียบอะแต้มแต้มจากเขาจากการท้าทายของเขา แล้วก็หางเนี่ยมันคิดอยู่ ถ้าหางมันโบกขึ้นอย่างเงี้ยนะ อันเนี้ยแสดงว่ามันไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นานยิ่งดี เจ้าของจะได้รู้ว่า อ๋อ ตัวตนจริงๆนะ ปัจจุบันมันเป็นยังไง เพราะว่าถ้าน้องหมาไม่คิดไม่ตัดใจเองครับ โตมามันจะเก็บอาการเนี้ยไปใช้ตอนสองขวบ
สู้
สู้ใช่ ถ้าเขาสู้ก็ต้องปล่อยเขาสู้ครับ เราสนใจเรื่องความคิด ด้วยเขาเป็นณปัจจุบันอ่ะ มันดูไม่มีอะไร นึกออกไหม แต่ความไม่มีอะไรกับนิสัยที่ออกมาอย่างเงี้ย แสดงว่ามันเริ่มขัดกัน มันคือแสดงว่าน้องหมาเก็บอาการ จริงๆถ้ามันหมาหัวอ่อนมันนั่งไปแล้ว มันไม่หัวอ่อน แต่แค่มันอยู่เป็น มันรู้ว่าจังหวะอย่างเงี้ยควรจะทำยังไงเพื่อให้ทุกคน happy ครั้งแรกยากเสมอ
ต้องเอาจังหวะชัยชนะ
ใช่ใช่ คือน้องหมาก็ challenge เรา เราก็ต้อง challenge เขากลับครับ แต่ว่าเราจะไม่ใช่แบบการสู้กันไปสู้กันมา ผมจะต้องการให้เขาคิดแล้วเชื่อว่าอะไรเป็นทางออก เพราะทางออกของเขาอ่ะต้องเป็นคำตอบจากเรา และที่ผมสังเกตอย่างหนึ่งคือเวลาเขาดึงไปดึงมานะเขาไม่มีมองผมเลยนะ ไม่ได้แคร์เลย เขาพยายามหาทางออกอ่ะ เฮ้ย ตรงนู้นแม่งวิ่งได้ว่ะ แล้วดึงกันต่อ
ทีนี้คือ advance
นางหมอบรถ defense อ่ะ นับห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียกชื่อชมจับตัว จะว่าเก่งมาก หนึ่ง สอง เห็นปะ ไม่ได้มองผมเลย แม้แต่นิดเดียว อยู่กับคน อันนี้ผมไม่ได้สั่งนะ แต่ผมอยากรู้ว่าถ้าผมเปิดโอกาสเขาหนีเขาจะหนีไหม โอเค เก่งมากจะว่า จะว่าคอย เหลือบตามองที่ผมบอกว่า โดนแค่ห้าสิบ เก่งมาก ไม่ยกหน้ามองเลย คอย เก่งมาก เห็นไหมคอย รู้นะว่าผมทำอะไร แต่มันไม่มอง เห็นไหมมันไม่ยกหน้ามอง เก่งมาก คอย เก่งมากคอย เก่งมากลูกคอย เหมือนยอมทำไปงั้นๆแต่ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งผมอะเก่งมากคอยต่างกับน้องมันเยอะน้องน้องมันแบบดื้อแบบเปิดเผยอะ เก่งมากคอย เนี่ยเหมือนกับทำไม่ได้ทำอะไรก็ทำไป
ใช่
เก่งมาก แต่มันยอมคนนะมันยอมให้ผมข้าม แต่ก็วัดไม่ได้อ่ะ คอยอ่ะมาแท็กมาแล้ว แต่มาจากโดน distract อย่างอื่น จะว่ามาลูก เก่งครับ ผมลองเฉยๆนะจะว่านั่ง หมอบ pattern มากเลยเนี่ย
ใช่เขาสอนอย่างนี้เลย ใช่ครับ
แล้วก็เกามันเป็น pattern ครับถ้ารู้ว่าเจ้าของทำบ่อยอ่ะ มันก็กลายเป็นว่าน้องหมาพอมันนอนลงอ่ะมันซนไม่ได้อ่ะ อ่ะเห็นไหมทับพิงอ่ะเนี่ยทับพิงไม่มีความบังเอิญนะ
นั่งครับ
คราวเนี้ยวิธีเนี้ย มันจะเหมาะกับกับที่เจ้าของทำบ่อยอ่ะนึกออกปะแต่คุณต้องทำเป็น step ด้วยนะนั่งก่อนหมอบก่อนแล้วก็นอนลงไข่อ่ะดื้อปุ๊บอ่ะคุณต้องสั่งมันนั่งหมอบก็นอนลงเห็นความร่วมมือนะเขายอมทำก็จริง
ชีวิตคม
ใช่คุณนั่งอยู่ฟีกเนี้ยเขายังหันไปทางนู้นอ่ะ นั่งหมอบ นอน สำหรับผมอ่ะนี่คือช่อง skill เหมือนเล่น circus อ่ะ เราพอสัตว์จับมันนอน อ่ะลุกแล้วก็ลุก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  เก่งมากนี่คือ pattern เขาสอนลุกไหม
สอง
อย่างนี้เลยปะ
ใช่
สอน
จะเห็นนะ โดนนะนี่ผมเถิบนะเวลาคุณเถิบนะครับให้คุณเถิบแค่นิ้วเดียวนะ อันนี้คืออย่างที่บอกคือสั่งนั่งเลยใช่ป่ะแต่พอผมนั่งที่พื้นน่ะภาพอ่ะ
ครับ
ภาพมันเหมือนก็สู้เขาไม่ได้ผมบอกก่อนว่านี่คือนิสัยแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็เอาผมเปลี่ยนบริบทเนี่ยอาจจะขึ้นอย่างเงี้ย นั่ง หมอบ หมอบ เอาลง เห็นปะท่านั่งกับท่าแค่ผมชันเข่าอ่ะความหมายเปลี่ยนอ่ะ อันเนี้ยคือเรื่องของของภาพที่เขาเห็นนะมา เอ้ยเดี๋ยวคุณเจ้าของมาลองก่อนลืมลืมลืม เราลองดูลองดูเขานั่ง
ไม่ได้เหมือนกัน
อ่ะนับห้าเรียกชื่อชมจับตัว
อ่ะเก่งมาก
เก่งมากหนึ่งสอง กับ ชมถึงสูง
เก่งมาก
อืม เออเอจี้มันกำลังจะหมดอันนี้แสดงว่าโดนล็อกเนี่ย ของผมยังไม่มองเลย เรียกชื่อแล้วชม
จะมาเร็ว
โอเค
เก่งมาก
อ่ะคุณเบลขออีกทีนึงสามคนเลยอ่ะดูแล้วชม
แต่ว่า
ถึงตัวก่อนแล้วชมนะโอเค
เก่งมาก
ตรงหน้าทีวีเราจะเริ่มยืนอย่างเงี้ยตรงหน้าทีวีจากที่หนึ่งนั่งเริ่มหน้าทีวีหรือของเอาของลงมาเล่นได้หมดเหมือนกันจังหวะที่หนึ่งคุณจิวต้องลองจินตนาการดูว่าเรากลับหลังหันเนี่ยเราต้องหันหน้าไปทางนู้น
ครับ
จากประมาณสามเมตรแล้วเดินกับนั่งหรือหมอบรอเขานั่งหรือหมอบนะนับห้าฝึก extra training ค้างไว้ ปิด
เก่งมาก
ใครก็ได้ก็ได้อีกตัวหนึ่งด้วย
แต่ว่าเก่งมาก
ใกล้ๆกันน่ะอยู่ด้วยกันได้แล้วไม่แกล้งกันน่ะอย่างเงี้ยคุณก็ชมได้อีก
โรบี้เก่งมากเก่งมาก
นี่ครับคือการกระทำที่ดีให้ราคา
น้องเจอ
อ่ะเนี่ยชม
โรบี้เก่งมาก
เขาก็จะเริ่มคิดมากขึ้นครับว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้แต่ผมก็ปล่อยเขา test ไปแต่คราวนี้ test มาก test น้อยขึ้นอยู่กับนิสัยของหมาแต่ละตัวแต่มันทำได้ใช่ไหม
ฉี่นะ
พอฉี่เสร็จค่อยชมครับฉี่เสร็จค่อยชมนะไม่ใช่ชมตอนฉี่นะฉี่เสร็จแล้วชม ให้เขาสุดก่อน เดี๋ยว
โรบี้เก่งมากหรือว่าใช้ร่วมของพี่ของน้อง
ชม ขึ้นอยู่กับว่าหมาโคนสองตัวเนี่ยเป็นหมารักสะอาดไม่รักสะอาดถ้าทั้งสองตัวเป็นหมารักสกปรกถาดเดียวกันได้เลย แต่ถ้ามีตัวเนี้ยดันรักสะอาดอ่ะ
สะอาด
มันจะหนีถ้ามุดรักสะอาดอ่ะกลายเป็นว่า คุณต้องมีสองถาดเพราะไอเนี้ยถ้ามันเต็มหรือมีฉี่คนอื่นมันอาจจะไม่ขึ้น
มันมีคนผ่านไปผ่านมาแล้วแบบ
เดี๋ยวมันก็เห่าเห่าเห่า เข้าเข้าห้องชมหนึ่งทีเก่งมาก
เก่งมาก ครับตรง
ชม
เก่งมาก
แบมือทั้งกำเลยให้ไปหมดเลย